นำบริษัทเขาไปเฮ็ดงานเขาก็บ่ได้กินยาย
อืม
เขาก็ต้องมาจั่งซี้ล่ะให้บริษัทจ้างเขาแต่เฉพาะบักอันนั้นมันบ่รู้
อืม ฮะ
เฉพาะบักอันที่เจ้าถามมันบ่รู้
มันบ่ฮู้
อันว่ามันบ่รู้บ่
มันบ่มันบ่ฮู้มันว่า เฮ้ยเต้นมันจะแค่ในแล้วเว้ยมันก็นั่นน่ะใหญ่ลื่นก็แบบ
Two
อาเธอร์น้อยหนึ่ง
three four เฮ้เฮ้เฮ้อะเต้นแล้วเต้นแล้วเชะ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 
เอาเต้นเอ้ยงามเลย
โอ้ ย
อีติ๊กถามหาแม่อยู่อ่ะ
อะเต้นแล้วเต้นแล้วถาม
บอกอีติ๊กมาถามหาแม่บอก
อะเต้นแล้ว
อีแม่ไปอันหมองเขาเช่าบ้านเลย
เออเต้นแล้วลูกเต้น เจ็ด โอ
โอ้โห้
ยลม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  กินนมอิ่ม
คันได้เงินก็จะไปเฮ็ดอยู่ทางคุณก็ไม่คนเช่า
โจ เอาดินลงแล้ว
ไม่อันนี้เพื่อนหลังนี้เฮ็ดแต่คนเช่าก็ได้ได้เนี่ยพอ
เออ ได้ มีดินอยู่ดินเท่าย่าไปทางผุนแม่นบ่ตัวยู่หอดผุนบ่
เออ อืม
เธอเธอเธอหันมาลูกลูกเธอ ชะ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  ชะชะชะ หัน เอาหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยเร็วหอมแก้มหน่อยครับเก่งจังเลย ชะอะชะเฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โอ้โอ้ลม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 โอ้เซเซเซลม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 